Happy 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 New Year นะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับ แฟนอาร์เซนอลตอนนี้คงมีความสุขมากๆครับ เพราะว่านอกจาก สาม แต้มที่ได้จากไบรตันแล้วนะครับ นี่คือการฉีกแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ สอง ไป เจ็ด คะแนนครับ วันนี้ครับอยากชวนทุกคนคุยเกมที่อาร์เซนอลครับไปเยือน เอเม็กซ์ Stadium บ้านของไบรตันแล้วก็สามารถคว้าสามคะแนนมาได้ ด้วยการชนะเจ้าบ้านถึง สี่ ประตูต่อ สอง ครับ คลิปนี้ชวนทุกคนคุยกันหน่อยครับ สนับสนุนโดย New Suzuki พบกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เติมเต็มทุกฟังก์ชัน เติมพลัง Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะ วันนี้ครับผมเก่งมนชัยอยากชวนทุกคนคุยเกมหลังเกมนะฮะ อาร์เซนอลไปเยือนไบรตันกันหน่อยครับ แล้วว่ามีความสำคัญตั้งแต่เริ่มต้นก่อนเกมเลยนะนะฮะ แล้วก็ในระหว่างเกมก็มีอะไรน่าจดจำนะครับ หลังเกมมีเรื่องต้องคุยกันด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไปครับ อยากชวนทุกคนคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยก็แล้วกันนะครับ ใน สี่ ห้า หก ประตูที่เกิดขึ้นในเกมวันปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทุกคนชอบประตูไหนบ้าง หรือว่าชอบนักเตะคนไหนเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ถึงตรงนี้ผมถามย้ำเลย ลุ้นแชมป์หรือยังครับอาร์เซนอลคิดว่าอาร์เซนอลเดินมาถึงจุดที่ไปเป็นผู้ท้าชิงอย่างเต็มตัวแล้วหรือยังนะฮะคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok เองก็ตามนะครับ ว่าแล้วเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับ มาดูเกมที่ The Emirates Stadium หน่อยนะครับ เกมวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีความน่าสนใจมากๆนะ เพราะว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่เป็นรองจ่าฝูงก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ รวมไปถึง นิวคาสเซิล เองเนี่ยนะครับสะดุดครับ ไม่สามารถคว้า สาม คะแนนได้ พวกเขาเจอกับเอเวอร์ตันในบ้านนะครับ แต่ว่าทำได้เพียงแค่เสมอเท่านั้นนะครับ ทั้งทั้งที่ออกนำไปก่อนด้วยนะ เออร์ลิง บราท์ ฮาแลนด์ยิงอีกแล้วนะครับ เป็นคำสถิติส่วนตัวแบบสุดลิ่มที่ประตูอีกแล้วนะครับ แต่ว่าภาพรวมของทีมเนี่ยไม่ได้ สาม คะแนนครับ มาโดนตีเสมอจนได้นะครับ แล้วก็อีกทีมหนึ่งครับ นิวคาสเซิลครับ ก็ประมาทเขาไม่ได้จริงๆนะครับ ก็เสมอเช่นกันนะครับ เสมอ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ เสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ ก็ทำให้สถานการณ์ของอาร์เซนอลที่เล่นทีหลังเนี่ยมาเล่นตอนเที่ยงคืนครึ่งเนี่ย ก็ถ้าชนะจะฉีกห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็น เจ็ด คะแนนนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงในช่วงสถานการณ์ที่ฟุตบอลมาเลยปีใหม่มาแบบนี้แล้วนะครับอ่ะมาดูเกมนี้หน่อยแล้วกันนะครับ ที่ The Emirates Stadium ครับ line up ของทั้งสองทีมนะครับ ผู้รักษาประตูของทีมเจ้าบ้านครับโรเบิร์ตแซนเชสครับ แล้วก็แบ็คสี่คนนะครับนี่มีทาริตันตี้ครับแบ็คขวาครับ แล้วก็เอสตูบิน่าครับอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ คู่เซนเตอร์ฮาฟเลวิดดังนะครับ จับคู่กับทางด้านของเลวิโควิลนะครับ แล้วก็กองกลางเนี่ยของเขามีปัญหาหน่อยนะครับ เพราะว่า แม็กซ์ ลาลิเตอร์เนี่ยก็ยังไม่พร้อมนะครับยังยังยังเฉลิมฉลองแชมป์โลกไม่เสร็จนะครับเอาทางด้านของกิลโมครับจับคู่กับปาสกาลกอสนั่นเองนะครับแนวรุกสามคนครับอดัมลาลาน่านำทีมครับโซลิมัสอยู่ขวามิโตมะอยู่ซ้ายแล้วก็หน้าเป้าเป็นทอสซานนั่นเองครับส่วนของอาร์เซนอลครับต้องบอกว่าเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบวิบวิบเลยนะครับแล้วก็มีการสลับตัวแค่ตำแหน่งเดียวนะครับก็คือเอาซินเชนโกมายืนแทนที่เครินเทนี่เมื่อนัดที่แล้วนะครับผู้รักษาประตูเป็นอารอนแรมสเดลครับกองหลังสี่คนครับเบนจามินไว้ขวาแบ็กซ้ายเป็นซินเชนโกคู่เซนเตอร์ฮาร์ฟวิลเลียมซาลิบ้าจับคู่กับกาเบรียลมากาเยสนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับสองคนครับโทมัสปาเตจับคู่กับไกรนิตชาก้าแล้วก็มีมาตินโอเดกาเป็น playmaker นะครับแนวรุกครับมีบุโกโยซาก้ายืนขวาแล้วก็มีกาเบรียลมาติเนลลี่ยืนซ้ายแล้วก็เอ็ดดี้เอ็นเคเทียเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับเกมวันนี้ต้องบอกว่า spoil ก่อนเลยนะครับแนวรุกเราสี่คนทำประตูได้หมดเลยนะครับเริ่มต้นเกมมาไม่กี่อึดใจครับอาร์เซนอลได้ประตูทันทีครับจากจังหวะขึ้นเกมรุกครั้งแรกของทีมนะครับแล้วก็ โดน ทางด้านของทาริสแลมตี้เนี่ยตัดบอลได้แล้วนะแล้วก็มันจะสวนกลับครับแต่ว่าโทมัสปาเต้ครับโอ้โหพี่หมึกของเราครับสามารถตัดเกมได้ตรงกลางสนามแล้วก็เปลี่ยนจากรับเป็นรุกทันทีเลยนะครับแล้วก็บอลก็มาถึงกราเบรียลมาติเนลลี่ครับไม่แน่ใจยิงหรือผ่านนะครับแต่ว่าสุดท้ายบอลมันมาเข้าทางบุกุโยซาก้าทางเสาสองนะครับยิงจ่อๆตรงนั้นก็ไม่เหลือครับอาร์เซนอลขึ้นนำอย่างรวดเร็วเลยนะครับไม่ถึงสองนาทีนะครับหนึ่งนาทีแบบหกสิบวินิดๆนะครับก็สามารถขึ้นนำได้แล้วนะครับหลังจากนั้นครับพอนำได้ หนึ่งศูนย์เนี่ยก็เป็นเกมของอาร์เซนอลแทบจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับมาได้ประตูที่สองจากทางด้านของมาร์ตินโอเดกาดครับจังหวะเตะมุมนะครับเปิดมาเนี่ยจริงๆยังไม่ถึงโอเดกาดนะบอลมัน คลุกคลิกอยู่ สองสาม จังหวะครับโอเดกาดซัดตูมเดียวหายเลยครับตรงบริเวณหัวกะโหลกบริเวณจุดโทษแถวนั้นนะครับซัดตูมเดียวโป้งเดียวเท่านั้นแหละครับเป็นประตูทันทีครับให้อาร์เซนอลออกนำสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็หลังจากนั้นครับแม่ต้องบอกว่า สถาปนาท่านเป็นเซอร์ลอร์ดเอียน The King อองเคเทียครับทำประตูได้อีกแล้วครับเป็นจังหวะยิงอัดยิงซ้ำครับเป็นจังหวะที่ทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยขึ้นเกมมาทางฝั่งซ้ายมาติเนลลี่อีกแล้วครับเช่นเดิมเช่นเคยครับขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ ยิงใส่เลยนะครับผู้รักษาประตูซันเชสครับเซฟไม่ได้ครับเซฟไว้ได้แต่ว่าเซฟออกมามันมาเข้าทางเอ็ดดี้เอ็นเคเทียครับยิงซ้ำไปจ่อๆก็ไม่เหลือครับทำประตูต่อเนื่องเป็นสองเกมติดเลยนะครับสำหรับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียครับให้อาร์เซนอลนำ สามศูนย์ ครับ สามศูนย์ เนี่ยเรียกได้ว่าจะแบเบอร์แล้วนะครับเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ไม่มีอะไรต้องหืออือแล้วนะครับเปอร์เซ็นต์ครองบอลดีกว่าเข้าทำดีกว่านะครับแล้วก็สกอร์ก็เหนือกว่าถึงสามสกอร์ครับแต่ว่าอาร์เซนอลมีผ่อนเล็กน้อยครับมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับเอาทางด้านของซินเชนโกออกเอาทางด้านของ เบนจามินไว้ออกนะครับแล้วเอาโทมิยาสึกับเคลินเทนี่เข้ามาแทนที่นะครับแล้วก็เป็นทางด้านโทมิยาสึครับไม่ค่อยได้ลงเล่นครับไปพลาดครับนะฮะเสียบอลให้มิโตมะครับสุดท้ายเนี่ย ทางด้านของไบรตันเนี่ยเอาบอลไปคลองแล้วก็เข้าทำมาอีกชุดหนึ่งแล้วก็บอลก็มาจบที่มิโตมะคนที่แย่งบอลได้นะครับยิงสวยมากครับก็เป็นประตูตีไข่แตกให้ทางด้านเจ้าบ้านครับไล่มาหนึ่งประตูต่อสามครับแต่พอ หนึ่งสาม แป๊บเดียวครับอาร์เซนอลออกนำ สี่หนึ่ง ต่อเลยนะครับจากจังหวะสวนกลับครับคือจังหวะที่ สามศูนย์ แล้วมันเป็น สามหนึ่ง เนี่ยตอนนั้นเจ้าบ้านไล่ขยกใส่อาร์เซนอลแล้วนะครับเพราะว่าต้องการประตูคืนอย่างที่เคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ว่าไบรตันไม่เคยง่ายสำหรับอาร์เซนอลครับแล้วก็ไล่กดอาร์เซนอลจริงๆครับแต่ว่าพอมาได้ประตู สี่หนึ่ง เนี่ยมันคลายล็อกเลยนะครับเอ่อเป็นจังหวะที่สวนกลับครับไบรตันบุกมาเหมือนกันนะครับบุกมาสุดเส้นแล้วแต่จบไม่ลงนะครับโดนโทมัสปาเตตัดมาได้แล้วก็จ่ายต่อกลับมาที่ มาร์ตินโอเดกาดตวัดทีเดียวครับครึ่งสนามนี่หลุดเลยครับทางด้านมาร์ติเนลลี่ฝั่งซ้ายครับหลุดออกมาแล้วก็วิ่งมาไล่จี้กองหลังทาริสแลมตี้ก็ไม่กล้าเข้าแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีบูโยซาก้ามาเป็นทางฝั่งขวามามารอนะครับแต่ว่าทางด้านมาร์ตี้เนี่ยยิงเองเลยนะครับแล้วก็เป็นประตูที่สี่ให้กับอาร์เซนอลนำสี่ประตูต่อหนึ่งครับแหมต้องบอกว่า สี่หนึ่ง เนี่ยคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะง่ายแล้วครับแต่ว่าไม่ง่ายครับเพราะว่าอาร์เซนอลมาเสียประตูที่สองครับเป็นจังหวะทางด้านของลุยส์ดังครับโยนยาวมาให้เฟอร์กูสันครับอีวานเฟอร์กูสันคือจังหวะนี้เนี่ยซาลิบ้าพลาดครับพลาดเต็มๆเลยนะครับคือถึงบอลก่อนเร็วกว่านะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะเคลียร์บอลลูกนี้จังหวะนี้ไปได้ครับโดนเฟอร์กูสันเนี่ยแย่งไปต่อหน้าต่อตาเลยครับแล้วก็ยิงสวนตัวผู้รักษาประตูแรมสเดลเป็นประตูตีตื้นมาอีก สี่สอง ครับนะฮะพอหลังจากนั้นเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกว่ามีผ่อนเกมมาอีกนะครับมีปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเอาเอาจริงๆก่อนหน้านั้นเปลี่ยนโทมัสปาเตออกเอาเอนูนี่เข้ามาพักปาเตบ้างแล้วก็พักโอเดกาดครับเอาร็อบโฮลดิ้งเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับมีประตูอีกประตูหนึ่งด้วยนะครับจริงๆไบรตันไล่มาเป็น สี่สาม ด้วยนะครับแต่ว่าประตูนั้นโดนลิฟต์คืนไปนะฮะก็เลยทำให้จบเกมครับอาร์เซนอลชนะไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สอง ครับ มาดูหลังเกมกันหน่อยนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยพอเราได้สามคะแนนเนี่ยแน่นอนครับสิ่งที่สำคัญก็คือตารางคะแนนครับอาร์เซนอลก็เป็นอันดับหนึ่งต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีคะแนนแซงหน้าทางด้านของผู้ตามอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงเจ็ดคะแนนด้วยกันครับถึงตรงนี้เนี่ยเล่นมาสิบหกเกมครับอาร์เซนอลมีสี่สิบสามคะแนนครับห้าเกมหลังสุดชนะรวดเก็บได้สามคะแนนเต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผู้ตามอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเล่นสิบหกเกมเหมือนกันมีสามสิบหกคะแนนตามเจ็ดคะแนนในสถานการณ์แบบนี้ถือว่าไม่ง่ายครับแล้วก็ตามสถิติเอ่ออันนี้เล่าเป็นข้อมูลก็แล้วกันนะฮะเรียกว่าให้รู้กันไว้ก็คือสถิติของพรีเมียร์ลีกเนี่ยถ้าทีมที่เล่นมาถึงสิบหกเกมนะครับแล้วคว้าได้ถึงสามเอ่อคว้าได้ถึงสี่สิบสามคะแนนเนี่ยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จบแล้วเป็นแชมป์ครับนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จบแล้วเป็นแชมป์ครับไม่มีใครพลาดเลยนะครับก็แต่ว่าแหมไม่อยากให้ประมาทแมนเชสเตอร์ซิตี้จริงๆมันเป็นสถานการณ์ไล่ล่าแชมป์ที่ที่มันเราไล่ล่าแชมป์กับซิตี้ครับไม่ได้ไล่ล่าแชมป์กับทีมอื่นนะครับเพราะฉะนั้นซิตี้มีประสบการณ์แล้วก็ขุมกำลังเขาพร้อมโคตรจะพร้อมเลยพร้อมกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเลยด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็กุนซืออย่างเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยประมาทไม่ได้จริงๆนะครับแต่ว่าเราสถานการณ์เราดีแล้วครับมีชัยชนะต่อเนื่องแบบนี้ความมั่นใจแบบนี้นะครับมันทำให้เราเนี่ยมีความสุขแน่นอนในฐานะแฟนบอลครับแล้วก็เกมนัดหน้าเกมต่อไปครับเราจะไปเจอของของยากนะครับจริงๆตามโปรแกรมเนี่ยจะบอกว่าเป็นของยากก็จะดูตลกหน่อยนะครับแต่ว่ายุคนี้สมัยนี้ยากแล้วจริงๆครับเราจะไปเจอทางด้านของนิวคาสเซิลครับในคืนวันที่สามต่อพุธที่สี่นะครับเล่นเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับก็ที่บอกว่ายากเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยเขาขึ้นมาแล้วจริงๆครับมีการเทคโอเวอร์สโมสรเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาปรับเปลี่ยนทีมเปลี่ยนผู้จัดการทีมมีการเติมนักเตะนะครับแล้วตลาดซื้อขายหน้าหนาวเนี่ยผมเชื่อเลยว่านิวคาสเซิลช็อปอีกแน่แล้วถ้าช็อปแล้วถูกตรงจุดนะครับหนาวแน่ๆครับนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรครับวันพุธนี้คืนวันอังคารต่อเช้าวันพุธนี้เดี๋ยวเจอกับอาร์เซนอลก่อนนะครับซึ่งก็ถือว่าถ้ามองมุมดีก็คือเจอก่อนที่เขาจะเสริม ถ้าเขาเสริมแล้วมาเจอเนี่ยบางทีเกิดเขาไปเอาตัวดีๆตัวเกรด A เกรด World Class มาเนี่ยมันจะเหนื่อยกว่าเดิมนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับจะเป็นแชมป์มันต้องคว้าสามแต้มให้ได้ครับหรือว่าอย่างน้อยต้องมีคะแนนในเกมนัดนี้ให้ได้ครับก็เดี๋ยวรอลุ้นรอเชียร์กันด้วยกันแล้วกันนะครับก็อยากชวนทุกคนคุยหลังเกมกันหน่อยแล้วกันนะว่าชื่นชอบอะไรในเกมที่เราชนะไบรตัน สี่สอง แบบนี้นะครับชอบประตูไหนเป็นพิเศษนักเตะอย่างเอ็นเคเทียเป็นยังไงบ้างต้องซื้อศูนย์หน้าอีกไหมถ้ามีเอ็นเคเทียเล่นได้ขนาดนี้ยิงต่อเนื่องแบบนี้แล้วนะครับหรือว่ามันของปลอมนะฮะมันอาจจะแบบทำเป็นฟอร์มดีช่วงนี้พอปิดตลาดปั๊บมันห่วยเลยนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ลองแสดงความคิดเห็นมาหน่อยแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเกมนัดหน้าครับเจอนิวคาสเซิลนะครับเดี๋ยวผมมีเรื่องราวสนุกๆทำคลิปก่อนเกมมาให้ติดตามกันแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับอ่ะมีความสุขสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ